สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ไปจะมาแนะนำ ผลิตภัณฑ์ของไปเองนะครับ เซรั่มปลูกคิ้วหนวดแล้วก็เครานะครับ หรือว่า ท่านที่มีปัญหาผมบางก็ช่วยได้นะครับสินค้าตัวนี้ นี่ครับ Baby Sweet B-Hairs Serum ครับ 1 กล่อง 10 มิลลิลิตร 450 บาท ใช้ได้ทั้งหนวดเคราคิ้ว แล้วก็สำหรับสุภาพสตรีสามารถใช้บำรุงขนตาได้ด้วยนะครับ วิธีใช้ง่ายๆคือ เป็นเนื้อเซรั่มหยดใส่ cotton bud ค่อยๆทานะครับ เป็นประจำเช้าแล้วก็ก่อนนอนแค่นี้ครับ ประมาณ 1 อาทิตย์ก็จะได้คิ้วที่เข้มดกดำแบบนี้นะครับ แล้วก็สำหรับ ทอมบอยอยากมีหนวดก็สามารถช่วยได้นะครับ ก็จะช่วยปลูกหนวดได้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ B-Hairs Serum มีขาย ทั่วประเทศแล้วนะครับ ติดต่อซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของไปเองนะครับ ทั่วประเทศเพียง 450 บาทสำหรับท่านใดที่ซื้อ 2 กล่องก็มีส่วนลดให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ ไปละ